แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ nickkee นะคะ หรือส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่ากี้ค่ะ
สวัสดีครับชื่อ Thon ครับ
อบอุ่นใจเสมอ
เจอกันได้ไงเหรอคะ
ชิดใกล้
พอดีว่าเหมือนว่าเราอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ พอเสร็จแล้วทีนี้แบบเราไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วก็วันนั้นที่เราได้มาเจอกันเหมือนว่าเป็นวันเกิดเขาแล้วเขาทานหมูกระทะอยู่ เขาจะเข้ามาขอเฟซแต่ทีนี้เขาไม่กล้าพี่สาวก็เลยบอกว่าไปขอเฟซดีไปขอเฟซดีอะไรประมาณนี้นะคะ
เฝ้าคิดถึง
ก็พอเหมือนว่าพอเราจะกลับค่ะเขาก็เข้ามาขอเฟซจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นค่ะ จนเราคุยกันหลาย ๆ เดือน จนเหมือนรู้ใจกันเริ่มรู้หลาย ๆ อย่าง เราก็เลยมาอยู่กับเขาแล้วก็คบหาดูใจเขาจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
น่ารัก แล้วผมก็เออ
แต่ข้างในหัวใจของฉันมีแต่เธอ
โปรดอยู่อย่างนี้ กับฉันอย่าเปลี่ยนใจ
อยู่ด้วยกันขอบคุณที่ช่วยเหลือกัน รักนะ
ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากก็แค่บอกว่ารักนะ แล้วก็อย่านอกใจเหมือนที่ <laughs> เคยทำก่อนหน้านี้หรือว่า เรื่องราวที่แบบผ่านมาทุกเรื่องราวก็ขอไปเก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่รักกัน
วันวาเลนไทน์ปีนี้
เก็บเอาไว้
1 ปี 18 วันของเราค่ะ
จับมือฉันเอาไว้ไม่เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะรักเธอนานๆตราบที่ยังมีลมหายใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆ
โปรดอยู่อย่างนี้ กับฉันอย่าเปลี่ยนใจ
จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป ขอสัญญา
ในใจของฉัน ตอนนี้รู้เพียงว่าฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอได้ยินไหม
ได้ยินไหม เก็บรักฉันไว้นานๆ เก็บเอาไว้ในหัวใจ จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะรักเธอนานๆตราบที่ยังมีลมหายใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เก็บรักฉันไว้นานๆ เก็บเอาไว้ในหัวใจ จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะรักเธอนานๆตราบที่ยังมีลมหายใจ จะจับมือเธอเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆ เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ ให้นานๆ